สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับตังๆ อีกเช่นเคยกับรายการ Trick Master และในวันนี้ตังๆ ก็จะแวะมาพูดคุยกันถึงเกม Genshin Impact ค่ะ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาตัวเกมก็ได้มีการปล่อยตัวละครใหม่ออกมา ให้เหล่านักผจญภัยเนี่ยได้ส่งคำอธิษฐานเปิดตู้มาใช้งานกับ Rosaria นักบวชประจำโบสถ์แห่งฟาเฟเนียสนั่นเอง แต่เอ เธอจะเก่งอะไรบ้างนะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ Rosaria เป็นตัวละคร 4 ดาวธาตุน้ำแข็งที่มีการใช้งานอาวุธประเภทหอก มี skill ธาตุก็คือ Ravaging Confession ที่จะเป็นการเคลื่อนที่ไปยังด้านหลังของศัตรูอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง แต่ก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปยังศัตรูที่มีขนาดใหญ่กว่าได้นะ ส่วนท่าไม้ตายก็จะมีชื่อเรียกว่า Rites of Termination ที่จะเป็นการเรียกหอกมาปักลงพื้นที่ พร้อมทั้งสร้างความเสียหายต่อเนื่องจากธาตุน้ำแข็งเป็นระยะเวลา 8 วินาทีอีกด้วยค่ะ ถ้าดูจาก skill และท่าไม้ตายแล้ว Rosaria ก็นับว่าเป็นตัวที่มีความโดดเด่นทางด้านการสร้างความเสียหายเป็นหลักนั่นเอง นอกจากนี้ตัว Rosaria เองก็ยังมีค่าสถานะการเติบโตเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 94.8% แถมยังมีพรสวรรค์ติดตัวที่ทำให้เมื่อโจมตีจากด้านหลัง monster แล้ว จะเพิ่มอัตราคริให้ตัวเองอีก 12% เป็นระยะเวลา 15 วินาทีอีกด้วยทำให้เหมาะกับการเป็นตัวสร้างความเสียหายหลักในปาร์ตี้เพิ่มขึ้น แต่ก็ใช่ว่า Rosaria จะ support ไม่ได้นะคะ เพราะตอนที่ปล่อยท่าไม้ตาย ถ้าปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัวแล้ว ก็จะทำให้เพิ่มอัตราคริให้เพื่อนร่วมทีม 15% จากอัตราคริของตัวเองเป็นระยะเวลา 10 วินาทีอีกด้วยค่ะ ก็ถือว่า buff ปาร์ตี้เสริม damage ได้ดีเช่นกัน มาดูกับอาวุธที่สวมใส่กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับสายที่ตังๆอยากจะแนะนำเพื่อนๆ ก็คือสาย damage กายภาพค่ะ ถ้าหอก 5 ดาวจะแนะนำเป็น Primordial Jade Wing Spear ที่มีพลังโจมตีรุนแรง และยังช่วยเพิ่มอัตราคริจาก option รองด้วย ส่วน 4 ดาวจะมีแนะนำ 3 ชิ้นได้แก่ Death Mat หอกอัตราคริจาก Battle Pass ที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีเมื่อศัตรูอยู่ใกล้ๆ หรือถ้ามี Artifact Option ดีๆหน่อยก็ไปเล่นหอกกายภาพอย่าง Crescent Pike หรือ Dragon Spine Spear ก็จะเน้นการโจมตีกายภาพมากขึ้น และได้พลังโจมตีที่สูงขึ้นอีกด้วยค่ะ ในส่วนของ Artifact ก็จะแนะนำเบื้องต้น 2 เซตได้แก่ Blizzard Strayer 4 ชิ้นสำหรับคนที่ไม่อยากปั้นของอัตราคริเลย เพื่อนำเซต 4 ชิ้นรวมกับพรสวรรค์ติดตัวมาชดเชยค่าอัตราคริแทนแต่ถ้ามากายภาพเต็มตัว damage น้ำแข็งเป็นรองก็แนะนำเป็น 2 Bloodstain เป็นพื้นเพื่อเพิ่มความเสียหายกายภาพ 25% ส่วนอีก 2 ชิ้นอาจจะใส่ Blizzard Strayer เพื่อเพิ่ม damage น้ำแข็งบ้าง หรือว่าถ้าคิดไม่ออกก็ใส่ 2 Gladiator เพื่อเพิ่มโจมตีรวมๆอีก 18% ก็ได้ค่ะ แต่ด้วยที่ Rosaria มีอัตราการเติบโตเป็นพลังโจมตีอยู่แล้ว 2 Gladiator อาจจะไม่ได้พลังเพิ่มเท่าที่ควรเช่นกันค่ะ ก็เป็นการแนะนำการเล่นคร่าวๆของตัวละคร Rosaria เงาเงียบสยบความผิดบาป ใครที่มีสายไหนหรือวิธีเล่นแบบไหนเพิ่มเติม สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ เผื่อว่าตังๆเนี่ยจะหยิบไปลองเล่นดูบ้าง แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของตังๆกับ Trick Master ลงแล้ว ใครที่ไม่อยากพลาด trick เด็ดๆ แบบนี้ก็กดไลค์กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป วันนี้ขอตัวไปฟาร์ม artifact ต่อก่อนละกัน บ๊ายบายค่ะ